สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ PJIB GAMER นะฮะกับวันนี้ครับเกมที่ชื่อว่า รักต้องห้ามนะครับของพี่แมนยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับพี่แมนยูไนเต็ดเขาได้ทำเกมที่ชื่อว่า New Friends นะครับผมเกมนี้ก็ได้ทำขึ้นมาบน PowerPoint นะครับและก็ส่งมาให้พี่จิ๊บนะครับพี่จิ๊บก็เห็นว่าเกมมันน่ารักดีก็เลยจะเอามารีวิวให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุกนะครับ อยากจะรีวิวอะไรสักนิดหนึ่งไหมครับ พี่แมนยูพูดจะทำครับว่าไงฮะ
ไม่มีอะไรให้รีวิวเลยฮะตอนนี้
เอาละเกมนี้มันเป็นเกมแนวไหนครับ พอจะเกริ่นๆสักนิดได้ไหม
เป็นเกมแนว Visual Novel ฮะ ถามตอบกับตัวละครสมมุตินะฮะ ย้ำว่าตัวละครนี้นะไม่มีอยู่จริงนะครับ แล้วก็ต้องให้เครดิต พี่เทคแคสเขาไหมพี่ ให้เครดิตเขาด้วยนะ
เอาคุณไม่ให้คุณไปเอาเขามา
ซึ่งเราเนี่ยเป็นนักเรียนใหม่นะครับที่เข้ามาในโรงเรียนนะครับผม แล้วเราไม่มีเพื่อนเลย เราก็เลยเดินไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าแก้วใสนั่นเอง มาดูซิว่าเราจะสามารถเป็นเพื่อนเธอได้หรือไม่นะฮะ
เอาละครับ และเกมนี้ ใช้อะไรทำบ้างครับ พอจะบอกรายละเอียดสักนิดนึงได้ไหม
ใช้ PowerPoint ทำนะครับ แค่นั้นเลย
แล้วตัวละครเอามาจากอะไรยังไงบ้างครับ
ให้เครดิตด้วยนะ
เอา คุณไปเอาของเขามาคุณก็ต้องให้เครดิตเขาครับ
เครดิตจากพี่เทคแคสนะฮะ
ครับ
เขาได้อัปโหลด ตัวละครภาพสุด จะว่าไงดีก็ดีนะฮะ ต้องขอบคุณพี่เทคแคสเขาที่ เขามาทำ AI ภาพมาให้แล้วก็ส่งมาให้ฟรีนะฮะ ใน
ให้น้องๆสามารถเอาไปใช้ได้นะครับผม
GitHub เนาะสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ใน
เราก็จะให้เครดิตพี่เขาไว้ด้วยนะครับผมเอาล่ะโอเคเรามาเริ่มเกมของเราเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวพี่จะเริ่มเล่นไปนะแต่ว่าจะเล่นในสไตล์ยังไงก็
เกมที่เขาสร้างนะฮะ
มั่วๆไปนะครับผมเราเริ่มเกมกันเลยครับ ปั๊บ สวัสดีฉันชื่อว่าแก้วใสเธอชื่ออะไรเหรอ
เสียงกันเลยวะเนี่ย
เสียงของแก้วใส เรายังไม่สนิทกันเลยนะนั่นนะชื่อฉันมันไม่สำคัญหรอกใครจะไปบอกกันเล่าเนี่ยเขาบอกว่าเออชื่อฉันมันไม่สำคัญอะไรหรอกแก้วใส อ้าวเหรอขอโทษทีนะไม่คิดว่าเธอจะกำลังอารมณ์ไม่ดี แก้วใสพูดดังนั้นเมื่อเราได้ฟังแล้วฉันก็เลยตอบไปว่า ตอบดิ จะว่าไปแล้วแทนที่จะมา
ตอบสิ
เอาภาคดีๆกันเลยเธอชอบทำอะไรในเวลาว่างๆเธอ
อัดเสร็จเดี๋ยวผมเอาน้ำผึ้งผสมมะนาวมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลย
จ้า เขาบอกว่า อย่าถามได้ป่ะหงุดหงิดไม่ชอบแล้วก็บอกว่าไปเล่นกับเพื่อนนะฮะหรือว่าเล่นเกมหรือว่าอ่านหนังสือนะคือปกติเวลาว่างของเราเราก็จะเล่นเกมนะปั๊บ ดีจังเธอนิสัยคล้ายๆฉันเลยนะฉันว่าเราสองคนน่าจะเป็นเพื่อนกันได้แล้วเธอว่าไงล่ะ ก็ต้องตอบไปครับนำสไตล์เรานะเราแบบใครคุยกับอะไรวะเนี่ยมือไอ้เอ้ยทำไมพูดอย่างนี้ทำไมเป็นคนนิสัยอย่างเงี้ย โอ้แย่นะคุณเนี่ยนิสัยยังไงเนี่ย ฉันก็คิดเหมือนกันนะมั้งนะฉันก็ว่างั้นแหละคือเราแบบ
มังนะดีกว่า
เป็นหล่อเท่ผู้ชายหล่อเท่เราต้องเลือกได้นะอย่าไปซีเรียสนะนี่ งั้นต่อจากนี้เราเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะแล้วเจอกันนะพรุ่งนี้นะบายเอ้ยใครอยากเป็นเพื่อนกับเธอโถ่เอ้ยสวยก็ไม่สวยดูนี่หน้าตาขี้เหร่
อ้าว
หนึ่งวันผ่านไป
หนึ่งวันผ่านไป
เวลานั้นมันช่างรวดเร็วจริง เฮ้ยแก้วใสอันนี้ฉันเหรอเนี่ยทำไมหน้าตามันหล่อเท่อย่างนี้วะ
เฮ้ย รอกับพี่จิ๊บอีกเอาล้อเล่นฮะ
แก้วใสเหมือนจะไม่สนใจคุณและเธอก็เดินเข้าไปในห้องเรียนอะไรของเธอวันเนี้ยคุณจึงเดินไปหาเธอที่ห้องเรียนเพราะเรากับแก้วใสอยู่ห้องเดียวกัน เฮ้ยแก้วใส ทักไม่ตอบยิงเหรอ ว่าไงนะ ตอนพักกลางวันเราไปทำอะไรหาทำอะไรกันดีไหม ได้สิแต่ว่า อะไร เราจะไปทำอะไรกันดีล่ะเอาเนี่ยโอ
อ่านหนังสือเล้ย
ไปเล่นเกมกันฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันอ่านหนังสือปะอ๋ออ่านหนังสือก็ได้เป็นเด็กดีนะครับผมคุณแมนยูบอกว่า แก้วใสบอกว่าไม่ขอโทษทีนะโอ๊ยทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
อ้าว เด็กติดเกมตบเลย
ไปไหนตั้งเมื่อวานมาหยอกหยอกเราแล้ววันนี้คือแบบว่า มาเป็นแบบนี้เฉยเลยนะครับ แล้วแก้วใสก็เดินไปนั่งที่โต๊ะของเธอ และคุณครูก็เข้ามาสอนทำให้คุณไม่มีโอกาสคุยกับเธออีกเลยไปจนวันตาย
อ้าว แต่
นี่มันตอนพักเที่ยงนี่โรงเรียนอะไรวะ
<laughs> โรงเรียนอนุบาลบันบัน
อนุบาลหมีน้อยปะวะเนี่ยอะ อันนี้คือจะเป็นอันนี้ก็คือโรงเรียนของแมนยูนะครับนี่ก็คือแมนยูอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆนี่นะ
บันบันแมนยู 2134
นี่คือแมนยูนะครับตรงนี้นะครับใครอยากเห็นหน้าแมนยูซูมไปดูนะฮะ คุณจะไปนั่งกับแก้วใสดีไหมอ้าวไม่อะกินคนเดียวดีกว่าหรือว่าไปสิรอพี่ตัดริบบิ้นเหรอนั่นแน่ โหกินคนเดียวไหม
กวนตีนมาก
เราก็หยิ่งแล้วมีศักดิ์ศรีนะ
แบดบอย
แบดบอยไปเลยดีกว่า คุณตัดสินใจไม่ไปนั่งกับแก้วใสจากนั้นคุณก็ไม่ได้คุยกับเธออีกเลยในตลอดชีวิตหลังจากที่นั้นคุณก็อายุ60แล้วก็ตาย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไม่ใช่
แช่งเลย
คุณกลับบ้านโดยที่ไม่มีใครมาเดินข้างๆ คุณเดินเข้ามาที่โรงเรียนในวันที่สอง คุณได้ยินเสียงซุบซิบเกี่ยวกับเรื่องอะไรสักอย่าง คุณลองไปถามใครสักคน เฮ้ยนาย นายอะคนนั้นอะ ไอที่มองหน้าจออยู่อะ
ว่าไง อยากถามอะไรเปล่า
เองเป็นใครวะไอ้มืด คุณตกใจที่เขาคนนั้นรู้ว่าเราจะมาถามอะไรสักอย่าง แต่ไม่ช้าคุณก็ตอบเขาไปว่า วันนี้มันเป็นวันอะไรเหรอ เห็นเขาซุบซิบอะไรกันอ่ะ
อ๋อ ว่าแล้วว่าต้องถามเรื่องนี้
นายดำ
วันนี้เนี่ยมันเป็นใบรับใบเกรดยังไง <laughs> พูดเลยวะ
วัน วันรับใบเกรดฮะ
เรียนวัน
อะไร เรียนหนังสือ2 วันรับใบเกรดแล้วกูยังไม่ได้สอบเลย
<laughs> นี่แล้วนะโรงเรียนเรา ใช่แบบที่นายคิดนั่นแหละนะ
เออ
โรงเรียนเราก็เลยจะปิดเทอมแล้วยังไงล่ะได้เวลาเล่นเกมจนตาแฉะกันแล้ว
เพิ่งเรียนได้ 2 วัน เรียนได้2 วันเพิ่งเจอสาว <laughs> ปิดเทอมแล้ว
<laughs>
หัวใจแทบหยุดเต้นเพราะถ้าปิดเทอมก็ไม่ได้เจอแก้วใสอีกเลย โอ้ไม่นะแก้วใสฉันเพิ่งเจอเธอ2 วันโรงเรียนปิดเทอม ขอบคุณมากนะ วันหลังไม่ต้องฉันไม่ต้องเข้าแถวแล้วล่ะ
โอเคโอเคโอเคไปไกลๆส้นเท้าไป
เฮ้ยทำไมยังไม่เห็นมีคำพูดนี้เลย
<laughs> DLC DLC พี่
และแล้วฮะคุณและแก้วใสไม่ได้เจอกันอีกเลยเพราะโรงเรียนปิดเทอมใหญ่เนี่ยคุณเสียใจเอามากๆเพราะจะไม่ได้เจอเธออีกต่อไปแต่คุณก็นึกได้ว่าถ้าเปิดเทอมแล้วน่าจะได้เจอกันอยู่ดีคุณจึงติดตามข่าวสารการเปิดเทอมของโรงเรียนมาโดยตลอดแต่โรคก็ไม่เป็นใจให้เราได้เจอกันอีกเพราะคุณแม่อยากให้เราย้ายโรงเรียนพอดี
อ้าว
ทำให้เราไม่มีวันได้เจอกันอีกเลย อ้าวมันจะมีฉากจบใช่ไหมนี่คือจบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะหนึ่งฉากจบ
แต่ว่าเราจะมีการย้อนเวลากลับไปนะครับ เมื่อกี้ก็คือหลังจากนั้นนะครับ เราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย แต่ว่าเราสามารถย้อนเวลากลับไปได้ใช่ไหม
ใช่ฮะกลับได้
เรากลับย้อนกลับเวลาปุ๊บ อ้าว
เรากดไปที่ตัว I ฮะขวาล่าง
นี่ แว็บ
นี่คือเป้าหมายทั้งหมดของเกมนี้ฮะมีทั้งหมด3ฉากจบ
อ๋อ
พี่ได้ฉากจบจากลาก็สามารถติ๊กได้ว่าผ่านไปแล้ว
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่จากลาฉันผ่านแล้วก็ติ๊กได้เลย
นี่ไง โอเค นี่คือการจบแบบจากลาไปแล้วนะครับ จบแบบที่ฉากจบได้แย่ที่สุดก็คือการแขวนคอนะครับ ใครอยากไปรู้
<laughs>
ก็จะรู้แล้วว่าการแขวนคอมันมีจริงนะครับ แล้วก็ฉากนี้ก็คือฉากจบที่ดีที่สุดนะครับ เราจะลองเล่นดูไหมฉากจบที่ดีที่สุดนะ เอาล่ะ แล้วฉันจะลองเล่นดูนะ
อืม เอาแล้ว
เอาละและฉันก็ได้ย้อนเวลากลับมาแก้วใสได้ถามฉันอีกครั้งหนึ่งว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้แล้วเธอว่าไง ฉันก็คิดเหมือนกับเธอนั่นแหละเพราะว่าในที่สุดนะครับมีข้อที่ตอบไม่ดีทักอันเลยนะ มั้งนะงั้นก็เราก็ต้องตอบว่าฉันก็คิดเหมือนเธอนะแก้วใส แก้วใสยิ้มหน้าบานเนี่ยเป็นกระด้งเลยนะแล้วก็แต่ถ้าเรากลับบ้านแล้วก็ไม่เจอกันอีกละสิงั้นฉันขอแชทกับเธอได้ไหมนะอันแน่ไอ้หนุ่มนี่มันน่าหล่อจริงว่ะได้สิเอาไลน์ไป
ได้สิ
ขอบคุณนะเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยงั้นให้ไว้เจอกันในแชทนะจ๊ะแก้วใสยิ้มไม่หุบและเดินจากไป คุณกลับบ้านไปและเปิดโทรศัพท์
สรุปโทรศัพท์ระเบิดใส่หน้าตู้มจบ
แก้วใส
ไม่ใช่
เฮ้ย สวัสดีฉันชื่อว่าแก้วใสใช่เธอหรือเปล่า สวัสดีนี่ฉันเองเราจะตอบเป็นคนดีนะครับน้องๆโทรศัพท์เราก็เป็นรุ่นไอซุงเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ iPhone ไม่ใช่ซัมซุง
เอาดูสิเธอทำอะไรอยู่เหรอ ฉันกำลังเล่นเกมสัตว์ประหลาดร้องเพลงอยู่นะไอเกมอะไรวะสัตว์ประหลาดร้องเพลง
ไม่คุ้นเลยนะไม่คุ้นเลย
ก็ต้องบอกว่าฉันต้องรู้จักอยู่แล้วสิมันก็คุ้นๆอยู่นะฉันบอกว่ารู้จักอยู่แล้วฮะเกมนี้นะ มันก็ต้องรู้จักอยู่แล้วมันคือเกม My อะไรนะ My Thinking ใช่ไหม นี่ไง เอาเนี่ยฉันรู้ว่าเธอไม่รู้จักไม่ต้องมาเนียนเลยไม่รู้จักได้ไงผมแคสเกมนี้อยู่คุณจะบ้าเหรอนะ แล้วมันเป็นเกมแนวไหนเหรอ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันที่โรงเรียนนะมันค่อนข้างจะดึกแล้วไงอะไรวะคุยกันสองสามคำดึกแล้ว
<laughs> เวลาเท่าไหร่วะเนี่ย
โอเคงั้นเจอกันที่โรงเรียนนะครับฝันดีนะครับ ฝันดีจ้า แก้วใสไม่อยู่ที่นี่อ้าวแล้วมันอยู่ที่ไหนอะมันไม่อยู่ในโทรศัพท์เหรอ
อ่ะโดนซิมูเลค่าดูด
ไปฮะ เวลา 7 นาฬิกาสถานที่โรงเรียน
7 นาฬิกา
7 นาฬิกา
เข้าแถว
มาโรงเรียนเร็วจริงๆ
จริงฮะ
เฮ้ยเธอ อ้าว ว่าไงจ้าแก้วใส เธอย้ายเป็นเปรภาคเป็นผู้หญิงได้ไหมเอาคุณเป็นยูภาคผู้หญิงนะครับ อ้างดีๆแล้ว
พี่จิ๊บพากเถอะ
เราย้ายโต๊ะมานั่งข้างกันได้ป่ะจะได้คุยกันเรื่องคืนเมื่อคืนไง
อยากโต ได้สิ
แต่คุณภาคเป็นผมนะ
ได้พากไปเลย
คุณและแก้วใสคุยกันอย่างสนุกสนาน ตอนพักเที่ยงที่โรงเรียนแห่งเดิม
เร็วจังวะ โคตรเร็วเลย
แก้วใสวิ่งมาหาที่คุณเหมือนจะมีอะไรสักอย่างและอยากคุยกับคุณ ไปเล่นเกมกันเปล่า
จัดไปอย่าให้เสียสิ
จัดไป เย้งั้นเรามาเล่นเกมสัตว์ประหลาดร้องเพลงกันเถอะ ฉันขอดาวน์โหลดก่อนนะเอาล่ะ ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเลยในโทรศัพท์มือถืออะ เดี๋ยวฉันสอนเล่นเองนะ เอาละฮะ และคุณกับแก้วใสก็เล่นเกมสัตว์ประหลาดร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานซุมบากลา แก้วใสสอนคุณเล่นเกมคุณก็สนุกกับการเล่นเกมนี้เช่นกันถึงแม้ว่าคุณจะไม่ชอบเล่นเกมก็ตามทีแต่นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณหันกลับมาเล่นเกมมากกว่าอ่านหนังสือก็เป็นไปได้นี่เรียกว่าดีหรือเปล่านะ
ดีก็บ้าแล้ว
และนอกจากนี้แก้วใสยังบอกคุณเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ว่าเป็นวันปิดเทอมแล้วคุณตกใจมากที่จะไม่ได้เจอเพื่อน แสนดี อย่างแก้วใสอีกต่อไปแล้วแก้วใสก็บอกคุณว่าเราสามารถคุยกันผ่านแชทได้ทำให้คุณโล่งใจมาก วันนี้สนุกมากๆเลยไว้เจอกันในแชทตอนปิดเทอมนะจ๊ะ แก้วใสยิ้มให้คุณ ไว้เจอกันอีกนะถ้าไม่มีแชทที่เราน่าจะคิดถึงเยอะแยะเลยอะไรวะรักกันแล้วเหรอ นั่นสิงั้นเราไปแล้วนะบาย บาย และคุณกับแก้วใสก็เดินกลับบ้านไปด้วยกันอย่างมีความสุข โรงเรียนปิดเทอมทำให้คุณไม่ได้คุยกับแก้วใสอีกแต่คุณก็ยังสามารถคุยกับเธอผ่านแชทได้คุณจึงมีความสุขกับช่วงปิดเทอมนี้ออกมากและนี่คงเป็นฉากจบที่ดีที่สุดแล้วสินะแต่เวลาก็ไม่มีวันหยุดอะไรวะ
เอ้ยคืออะไรวะ
<laughs> อันนี้คือค
เวลาไม่มีวันหยุดนี่คืออะไรสื่อให้ถึงภาค2หรือเปล่า
ำคมนะครับเป็นคำคมนะฮะนี่ฮะเป็นภาค2นะคุณแมนยูเขาจะจัดภาค2มาให้อีกนะครับผม โอเคคลิปนี้นะครับก็
จะดีไหมนะ
มารีวิวเกมของคุณแมนยูเป็นเกมแบบว่า Visual Novel นะตามตอบนะครับก็เป็นเกมสนุกสนุกนะครับเดี๋ยวจะมีโอ้มันต้องไปเกี่ยวกับ My Thinking หรือเปล่าวะเกมนี้นะครับโอ้โห อาจจะเป็นการเล่นเกมระหว่าง2คนนี้นะครับมันจะเป็นเกมทายปัญหาหรือเปล่าวะไม่รู้นะขึ้นอยู่กับคุณแมนยูนะครับผม
อันแน่
คลิปนี้ก็ ต้องไว้ประมาณนี้นะครับจากฝากอะไรไว้ไหมสักหน่อยไหมครับคุณแมนยูฝากอะไรหน่อยไหมฮะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ เฮ้ย ไม่ใช่ ฝากไปกดติดตามช่องแมนยู234ด้วยนะฮะ อ้าวเสียงหาย
ครับผมก็
ฝากไปกด ติดตามช่องแมนยู234ด้วยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ใกล้จะถึง600 Subscribe แล้วเนี่ยฮะ
ว้าย ครับเก่งมากเลยนะโอเคคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAMER นะครับแล้วก็ช่องพี่แมนยู2314ไปด้วยนะครับคลิปนี้ต้อง
ใช่ครับผม
ขอลาไปก่อนนะครับ
ใครอยากเล่นนะฮะ
ใครอยากเล่นยังไงเอ่ยใครอยากเล่นยังไงเอ่ยคุณแมนยู
กดไลค์ ใครอยากเล่นเกมนี้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 10,000
โอ้มันไม่ได้เล่นอ่ะ
กดติดตามคลิปนี้ให้ถึง 1,000 และแชร์คลิปนี้ให้ถึง1 ล้าน
1 ล้านนะครับเดี๋ยวคุณแมนยูเขาจะมาแจกเกมนี้นะเดี๋ยวจะแจกนะครับและเกมนี้ไม่ใช่หยุดแค่นี้นะเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับคุณแมนยูจะพัฒนาภาคต่อไปนะครับใครอยากเล่นก็มาเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ไม่นะผมอีกแล้วนะ
บ๊ายบายนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า เฮ้ยแก้วใสแล้วเนี่ยเสียงแก้วใสเปล่า